สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน่อยเพชรบันแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ เพิ่งได้มีเวลาออกมาหาตูลู <laughs> ออกมาหาตูลูแบบนี้แหละพี่น้องแต่ละมือ ค่ำ มืด แล้วก็บ่ได้ทายนะครับคุณ กินอาหารอยู่คุณ ขาวเปิ้นเวินอยู่เทิงกองเฟืองคุณครับคุณกินอาหารแล้วก็กินน้ำ มักละ ค่ำมากก็สิมานอนถ่ายอยู่นี่ล่ะ พอแต่เฮายางมาใกล้ๆยกข้อแนมซองได้บัดนี้ ครับครับมืดแล้ว เดี๋ยวบ่เห็นหุง เดี๋ยวพาไปอัปเดตเบิ่งไอ้ เบิ่งมันมืด ของมันมั่ว ไปเบิ่งบ้านโมเดิร์นนะครับว่า เพิ่นเฮ็ด ไปได้ฮอดไสแล้วนะครับ เพราะว่ามื้อวานเพิ่นรอเสา มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันต่อนะครับมื้อเช้าเห็นกำลังแกะแบบ แกะแบบเสานะครับมื้อเช้านี้ พระจันทร์ ใกล้สิเต็มดวงแล้วครับใกล้สิฮอดวันพระใหญ่แล้ว ครับ บรรยากาศยามค่ำครับ กล้องนี่ มาตรฐานอีหลีเลยครับ สถานที่อีหลีนี่คือมืดเลยได้นี่แนมแนมระยะสัมหาสิบเมตรนี่แนมบ่ออกเลยว่าหยังเป็นหยัง แต่ว่ากล้องมันเฮ็ดให้แจ้งออกนะครับ เออ แนมหน้าจอนี่คือแจ้งนะครับยังบ่ทันมืด แต่ว่า พื้นที่จริงนี่คือ แนมบ่เห็นอีหยังเลยนะครับเริ่ม เริ่มมืดแล้ว พวกเสียงนกฮ้อง จักนกเข่าจักนกก้าเว้าจักนกกระปูด พวก นี่ครับ บ้าน โมเดิร์นนะครับ รอบนี้เราสร้างสามหลังนะครับสามหลังเฮียงกันนะครับ ด้านบนจะเป็นจะมีคานบนนะครับพี่น้องจะมีคานบน คานบนคือ แล้วก็จะเทพื้นบนนะครับ เพราะว่าจะมี บันไดขึ้นไปดาดฟ้านะครับดาดฟ้าก็จะมีหลังคาอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ เนี่ยวันนี้เพิ่นแลบเสาครับ แลบเสา พลาสติก แล้วก็ อ๋อเตรียมเฮ็ดห้องน้ำครับ เป็นคาน เทคานนะครับ ห้องน้ำครับ ขี้ดินพังลง น้ำมันไหลเสาะขี้ดินลงไปในหลุม นี่ครับ สามหลังครับ แบบเสานะครับ เดี๋ยวรอดูครับพี่น้องว่าออกมาสิเป็นลักษณะใดเนาะพี่น้องเนาะว่าสิสมราคาบ่ สิมีมาตรฐานแค่ใดแล้วก็สิมีความสวยงาม เหมาะ กับ สถานการณ์ใด เพื่อว่า เอฟ ซี อยากได้ไปตั้งไว้อยู่ไฮ่อยู่นาหรือว่าอยากได้ไปตั้งไว้เป็นบ้านห้องส่วนตัว ข้างๆเฮือนเจ้าของจังซี่ก็ อาจสิเห็น ผลงานอยู่นี่แล้วโอ้เข้าท่าน่าสนใจ เบิ่งราคาแล้วก็โอเค เหมาะกับราคากะติดต่อเพิ่นไปได้นะครับ รอตอนนี้คือ เอฟ ซี รออย่างเดียวครับรอชมผลงานนะครับว่าสิออกมาดีแค่ใดนะครับ ขึ้นอยู่กับสามหลังนี่แหละครับพี่น้องสำหรับงานชุดนี้นะครับ นี่สำคัญโปรโมทเจ้าของนะครับ บอยลีคือการโปรโมทตัวเองนะครับ ผลงานออกมาดีรับรองว่าเฮ็ดรับงานบ่หวาดบ่ไหวครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพและราคานะครับ เรื่อง อื่นนี่เป็นเรื่องยิบย่อยเลยครับ ถ้าคุณภาพกับราคาเหมาะสมกันแล้วนี่ เอฟ ซี เพิ่นสนับสนุนเต็มที่ครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งคือ มีอยู่ทั่วโลกนะครับ ขนาดต่างประเทศ ก็ยังต้องกลับมา เพื่อที่จะมาจ้าง ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับไปสร้างบ้านให้เพิ่นเพราะว่าเห็นผลงานมาเฮ็ดบ้านหลังนั้นแล้วนะครับ ถือใจ เอฟ ซี นะครับงานพ่อใหญ่สร้างก็เลยได้รับแบบ ถล่มทลายนะครับเฮ็ดงานบ่หวาดบ่ไหวนะครับบัดนี้ก็มารอ ชุดนี้นะครับบ้านโมเดิร์นชุดนี้นะครับ เรื่อง โฆษณาบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง ถ้ามาเฮ็ดอยู่นี่แล้ว YouTube เป็น สี่สิบ ห้าสิบช่องครับในการผ่านเข้ามาบ้านหลังนี้ <laughs> บ่ต้องห่วงเลยครับ คุณภาพมาตรฐานครับ เหมือนแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องกะนี่ครับ มาชมนะครับยอดเสื้อที่เหลือนะครับของเสื้อยืด ผู้บ่าวคนแรกนะครับ สีดำหมดไซส์สีดำสีเหลือแต่ X เอ็กซ์ แอล กับ L นะครับพี่น้องส่วนสีขาวสีเหลือ M เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับใส่ L สีหมดนะครับ สีขาวนะครับใส่ S เหลือตัวเดียวครับ นี่คือเสื้อผู้บ่าวคนแรกนะครับเสื้อยืด ผู้บ่าวคนแรกนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นใส่ดูๆนั่นแหละพี่น้อง กะเหลือแค่นี้ครับ เหลือบ่หลายนะครับ เหลือตัวนี้เหลือ สามสิบ ตัว ตัวนี้เหลือ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เหลือ สิบเอ็ด สิบ สิบสาม นี่ครับ แค่นี้ครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เสื้อผู้บ่าวคนแรกหมดแล้วหมดเลยครับ ไม่มีการทำรอบสองนะครับ หมดแล้วหมดเลยครับ ย้ำนะครับว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับล็อตต่อไปถ้าเป็นเสื้อยืดอาจจะเป็นแบบบุญกฐินก็ได้ครับ บุญกฐินหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ อาจจะเป็นเสื้อยืดออกมาอีกล็อตหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นเสื้อยืดผู้บ่าวคนแรกคือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ผู้ใดอยากเก็บไปสะสมเป็นคอลเลกชันหรือว่าอยากสิซื้อไปเป็นที่ระลึกซื้อไปใส่โกโก้ เนื้อผ้าดีครับ ผ้าสวยครับ คนใดไปแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เสื้อสวยมาก ใส่สบายนะครับ เป็นผ้าคอตตอนเกรด วี ไอ พี นะครับ เกรดพิเศษนะครับ คอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพิเศษนะครับ อ่ะ ทักมาสอบถามหน่อยครับพี่น้อง ทักมาสอบถามเรื่องเสื้อนะครับบ่ว่าจะเป็นเสื้อยืดบ่ว่าจะเป็นคอปก หรือว่าเรื่องกูต้านะครับ กูต้าเน็กนะครับ ที่กินแล้วรู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ทักมาสอบถามบ่าวโทนได้ครับ หรือว่าวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ สนใจอยากพึ่งพาบุญบารมีของหลวงปู่หมุนนะครับก็ทักมาสอบถามบ่าวโทนได้ครับ Facebook บ่าวโทนนะครับ เฟซบ่าวโทนครับ ทักข้อความบ่าวโทนมาครับ นี่ครับ Facebook บ่าวโทนจะเป็นเฟซนี่นะครับ เฟซจริง ตัวจริงเสียงจริงนะครับ เฟซจริง ตัวจริงเสียงจริงจะเป็นเฟซนี่นะครับ ผู้ติดตามหนึ่งหมื่นนะครับ แล้วก็จะมีหน้าเฟซก็คือโพสต์เกี่ยวกับพวกนี้แหละครับนี่ โพสต์เกี่ยวกับเสื้อนะครับ นี่ บัญชีจะเป็นบัญชีนี่บัญชีเดียวนะครับ ธนาคารกรุงเทพครับ ธนาคารกรุงเทพบัญชีเดียวนะครับ นี่ แล้วก็จะชื่อชนธนัทบุรกรนะครับบ่าวโทนบัญชีนี้นะครับ ธนาคารกรุงเทพเกี่ยวกับเรื่องเสื้อเรื่องวัตถุมงคลนะครับ หรือว่าเรื่องกูตาถ้าทักมาหาบ่าวโทนต้องเป็นบัญชีนี้นะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ